เคล็ดไม่ลับไหว้ตรุษจีนให้เฮงตลอดปีนะคะ วันนี้เอาทริคของที่บ้านสามีมาฝากค่ะ ที่บ้านจะไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอียะหรือว่าเทพแห่งโชคลาภนะคะ ซึ่งจะไหว้ตอนกลางคืน ปีนี้ปีกระต่าย สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราไหว้ตอนฤกษ์ตีหนึ่งค่ะ ซึ่งฤกษ์เนี้ยก็แล้วแต่ทุกคนนะคะว่าจะยึดถือยังไง เอาเด็กๆนอนเรียบร้อยก็มาปฏิบัติภารกิจกันค่ะ เริ่มตั้งโต๊ะตอนประมาณเที่ยงคืนนะคะ จัดเตรียมของเอารูปองค์ไฉสิงเอียะมา แล้วก็หันหน้าโต๊ะเนี่ยไปทางทิศตะวันออกค่ะ อันนี้เราก็ตั้งกันหน้าโรงงานแบบง่าย ๆเลยนะคะ ตั้งแต่แต่งเข้ามาบ้านนี้เนี่ยก็ทำมา แปด ปีแล้วค่ะเผลอแป๊บเดียวเนาะ ครั้งนี้ไอก็จะต้องไหว้สองบ้านเลยนะคะ เพราะเรากำลังทำออฟฟิศใหม่ที่อีกฝั่งหนึ่งก็ไหว้คู่กันไปเลยค่ะ หลังจากธูปใกล้จะหมดเกินครึ่งแล้วนะคะ เราก็จะทำการลาสิ่งของที่เราเตรียมไว้ไหว้ค่ะ จะเห็นว่ามีวางกระเป๋าตังค์ด้วยนะคะ และเราก็จะทำการเชิญเทพเจ้าไฉสิงเอียะเข้าบ้านนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะมาไว้ที่ออฟฟิศของมาม่านะคะ แล้วก็มีการแปะคำกรอนใหม่ทุกปี ถือว่าเป็นสิริมงคลแล้วก็เสริมโชคลาภให้กับครอบครัวนะคะ แล้วก็แปะตรงตี่จู้ด้วยแบบนี้ แล้วก็มาเปลี่ยนที่ตี่จู้ที่บ้านนี้ด้วยนะคะ จะเห็นว่าวางแปลกๆไม่ใช่อะไรค่ะ เพราะว่ามีการก่อสร้างอยู่แล้วเราไม่อยากย้ายนะคะ ก็เลยเชิญองค์มาไว้ด้านข้างของโรงงานไว้ก่อน ปิดท้ายด้วยตำราที่ไม่กินไม่ได้กินแล้วเฮงค่ะ ก็คือของไหว้นั่นเอง